iPhone 13 ลุ้นเปิดตัววันที่ 14 กันยายนนี้ มีให้เลือก 4 รุ่น รองรับ LiDAR ทุกรุ่น ด้านรุ่น Pro มีขนาดความจุ1เทราไบต์ให้เลือก เผยโฉม Apple Watch Series 7 จากภาพ render ในโปรแกรม CAD สื่อฟันธงปลายปีนี้ไม่ได้เปิดตัวแค่ iPhone 13 ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า iPhone 13 ลุ้นเปิดตัววันที่ 14 กันยายนนี้ มีให้เลือก 4 รุ่น รองรับ LiDAR ทุกรุ่น ด้านรุ่น Pro มีขนาดความจุ1เทราไบต์ให้เลือก สื่อ MacRumors.com อัปเดตข้อมูล iPhone 13 ล่าสุดจาก Daniel I นักวิเคราะห์จากเว็บบัตซึ่งเป็นข้อมูลที่ส่งให้นักลงทุน โดยระบุว่า iPhone 13 จะเปิดตัวในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกันยายนนี้ มีรุ่นความจุ1เทราไบต์ให้เลือกในรุ่น Pro อีกด้วย โดยไอเผยว่าข้อมูลจาก supply chain ฝั่งเอเชียตรวจสอบแล้วพบว่าช่วงครึ่งหลังของปี 2021 นี้ iPhone จะถูกผลิตราวๆ 130-150 ล้านเครื่อง ซึ่ง iPhone 13 จะถูกผลิตเป็นจำนวน 35-45% ของยอดจัดส่งดังกล่าวในไตรมาสที่ 3 ทำให้คาดการณ์ได้ว่ากระบวนการผลิตเริ่มกลับเข้าสู่ปกติ รวมถึงกำหนดการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ก็จะกลับมายึดกำหนดการเดิมเหมือนปีที่ผ่านมา และเมื่อดูจากข้อมูลที่มีแล้ว คาดว่า iPhone 13 น่าจะเปิดตัวในช่วงสัปดาห์ที่ 3 นั่นหมายความว่า iPhone 13 มีแนวโน้มจะเปิดตัวในวันที่ 14 กันยายนนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว TrendForce บริษัทวิเคราะห์สัญชาติไต้หวัน เชื่อว่า Apple จะเปิดตัว iPhone 13 ในเดือนกันยายนนี้เช่นกัน หลังจากปีที่แล้ว iPhone 12 ต้องเลื่อนไปเปิดตัวเป็นเดือนตุลาคม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้ไอยังยืนยันอีกด้วยว่า iPhone 13 จะยังคงมีให้เลือก 4 รุ่น นั่นก็คือ iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ซึ่งจะมาพร้อมกับ LiDAR Scanner ทุกรุ่น และรุ่น Pro จะมีขนาดความจุ1เทราไบต์ให้เลือกอีกด้วย ส่วนข้อมูลจากไอจะถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนั้น ต้องรอติดตามกันต่อไป ที่มา MacRumors ภาพ render จาก Red Go Digital เผยโฉม Apple Watch Series 7 จากภาพ render ในโปรแกรม CAD ภาพหลุด Apple Watch Series 7 ชุดใหม่รั่วไหลออกมาจากแหล่งข่าวในอุตสาหกรรม แสดงให้เห็นภาพ render Apple Watch รุ่นใหม่ของ Apple ที่คาดว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 13 ในเดือนกันยายนนี้ ถึงแม้ภาพ render Apple Watch Series 7 ยังไม่ถูกเติมสีสัน แต่ก็ช่วยให้เราได้เห็นดีไซน์โดยรวม ที่ดูเหมือน Apple จะนำภาษาการออกแบบมาจาก iPhone 12 และ iPad Pro ทำให้มีส่วนขอบแบนราบ ไม่โค้งเหมือนกับรุ่นปัจจุบัน ตำแหน่งปุ่ม Digital Crown ไมโครโฟน และปุ่มด้านข้างยังเหมือนเดิม และอีกข้างจะเห็นช่องลำโพงขนาดใหญ่ 2 ช่อง แหล่งข่าวอ้างว่า Apple Watch Series 7 รุ่น 44 มิลลิเมตรจะมีขนาดหน้าจอ 1.8 นิ้ว ขนาดตัวเรือน 44 x 38 x 9 มิลลิเมตร ซึ่งหมายความว่ามีความบางกว่าเดิมเล็กน้อย ในวงเล็บซีรีส์ 6 มีความบาง 10.7 มิลลิเมตร ที่มา 91 Mobile และอีกหนึ่งแหล่งข่าวบอกว่าสื่อฟันธงปลายปีนี้ไม่ได้เปิดตัวแค่ iPhone 13 แต่จะเปิดตัว Apple Watch Series 7 AirPods 3 และ iPad mini 6 ด้วย ดูเหมือนว่าในช่วงปลายปีนี้ Apple จะไม่ได้เปิดตัวแค่ iPhone 13 Series เสียแล้ว เพราะล่าสุด Mark Gurman นักวิเคราะห์จากสื่อยักษ์อย่าง Bloomberg ออกมาเผยว่าในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ นอกจากจะมีการเปิดตัว iPhone 13 แล้ว ยังมีการเปิดตัว Apple Watch Series 7 AirPods 3 และ iPad mini 6 ด้วยเช่นกัน โดยกอร์แมนเผยว่าในปีนี้จะยังคงมีการจัดงานเปิดตัวย่อยๆ เหมือนปีที่ผ่านมาประเดิมด้วย iPhone 13 ที่เลื่อนกลับมาเปิดตัวในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ หลังจากที่ปีที่แล้วต้องจัดในเดือนตุลาคมเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 โดยรายชื่อผลิตภัณฑ์ที่กอร์แมนคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้มีดังนี้ iPhone 13 แม้จะมีหลายสื่อต่างวิเคราะห์ว่า iPhone รุ่นใหม่ปีนี้อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อว่า iPhone 13 เนื่องจากตัวเลข 13 คือตัวเลขที่ไม่เป็นมงคลในประเทศฝั่งตะวันตก แต่กอร์แมนเชื่อว่าน่าจะใช้ชื่อ iPhone 13 เบื้องต้นคือขนาดหน้าจอเท่าเดิม แต่ปรับขนาดจอบากให้เล็กลง และปรับปรุงประสิทธิภาพของกล้อง รวมถึงอาจจะมาพร้อมกับหน้าจอ 120 Hz ในรุ่น Pro อีกด้วย Apple Watch Series 7 สำหรับ Apple Watch Series 7 นั้นกอร์แมนคาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อย ซึ่งหน้าจอจะเป็นขอบเหลี่ยม ชิปประมวลผลเร็วขึ้น และอัปเกรดเทคโนโลยีหน้าจอ นอกจากนี้อาจมีการเพิ่มฟีเจอร์ในแอป Apple Fitness Plus ให้เลือกใช้มากขึ้นอีกด้วย AirPods 3 ลือกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วสำหรับ AirPods 3 หูฟังไร้สายรุ่นเริ่มต้น ที่ในปีนี้จะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์คล้ายกับ AirPods Pro มากขึ้น โดยก้านหูฟังจะสั้นลงกว่าเดิม ซึ่งกอร์แมนเผยว่าปีนี้จะเป็นปีที่ AirPods มีการอัปเดตมากที่สุดนับตั้งแต่เปิดตัวรุ่นแรกในปี 2016 แต่ทั้งนี้ AirPods 3 จะยังไม่มีฟีเจอร์ ANC ตัดเสียงรบกวน แม้ว่าดีไซน์ใหม่จะช่วยทำให้เสียงดีขึ้นก็ตาม iPad mini 6 และ iPad 9 สำหรับ iPad mini 6 แม้จะมีข่าวลือว่าอาจจะยังคงใช้ดีไซน์เดิม แต่การวิเคราะห์ของกอร์แมนเผยว่าขอบจอจะบางลง และมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์อีกเล็กน้อย สเปคเบื้องต้นคือจะใช้ชิปเซ็ต Apple A15 Bionic Port USB-C และรองรับ Magnetic Smart Connector เหมือน iPad Air กับ iPad Pro ด้าน iPad รุ่นราคาประหยัดอย่าง iPad 9 ก็อาจจะมีการปรับดีไซน์ให้บางลง และอัปเกรดมาใช้ชิปเซ็ตแรงขึ้น แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะเป็นชิปเซ็ตรุ่นใด ที่มา 9 to 5 Mac ภาพ cover จาก @apple_lab 5 ฟีเจอร์ของ Line Open Chat ที่โรงเรียนมหาลัย รวมถึงกลุ่มต่างๆ น่าจะเอาไปใช้ หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 กลับมารุนแรงอีกครั้งทำให้การเรียนการสอนต้องจัดทำในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีอุปสรรคในการเรียนการสอน หนึ่งในเรื่องที่เรามักจะพบก็คือการตั้งกลุ่มของวิชา เพราะเด็กหรืออาจารย์หนึ่งคนไม่สามารถเรียนและสอนแค่วิชาเดียว วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Line Open Chat ระบบแชทแบบ Community จาก Line ที่มีฟีเจอร์ตอบโจทย์นักเรียนและอาจารย์ที่ต้องการหาช่องทางในการติดต่อสื่อสารกัน ก่อนหน้านี้เวลาอาจารย์ให้ตั้งกลุ่มไลน์เพื่อที่จะไว้ติดต่อสื่อสารกับนักเรียน เพื่อให้การเรียนในรายวิชา บ่อยครั้งอาจารย์จะให้นักเรียนตั้งชื่อไลน์เป็นชื่อจริง เพื่อความสะดวกและเช็คชื่อได้ง่าย แต่ผู้เรียนหลายคนก็ไม่สะดวกที่จะตั้งชื่อเป็นชื่อจริง อาจเป็นเพราะเรื่องความปลอดภัย หรืออาจต้องใช้ไลน์ส่วนตัวในการติดต่อสื่อสารในเรื่องอื่นๆ Line Open Chat จึงเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการบริหารการเรียนการสอนออนไลน์ บริหารห้องเรียนออนไลน์ และฟังก์ชันอื่นๆ ที่เพิ่มประสิทธิภาพของการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี โดยระบบนี้เป็นการแชทแบบ community ใช้งานได้จากหน้าโฮมในแอป Line ได้เลย โดยไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันใหม่ 5 จุดเด่น Line Open Chat ที่จะทำให้การจัดการบริหารห้องเรียนออนไลน์ในยุคโควิดมีประสิทธิภาพ รองรับคนได้สูงสุด 200,000 คนในกลุ่ม ปกติกลุ่ม Line จะจำกัดจำนวนคนที่ 500 คน แต่สำหรับ Line Open Chat สามารถรองรับสูงสุดได้ 200,000 คน และยังสามารถแบ่งกลุ่มย่อยได้อีกเป็นห้อง สูงสุดห้องละ 5,000 คน ซึ่งทำให้อาจารย์สามารถแบ่งการจัดการสอนกับนักเรียนได้ เช่น อาจารย์ A สอนวิชาภาษาอังกฤษจำนวน 4 ห้อง ฟีเจอร์นี้จะทำให้อาจารย์ A สามารถแบ่งแยกห้องเรียนของแต่ละห้องได้ เพื่อความสะดวกต่อการมอบหมายงาน และไม่ทำให้เกิดความสับสน ตั้งชื่อและโปรไฟล์แยกไม่กระทบไลน์ส่วนตัว หลายครั้งอาจารย์ต้องการให้นักเรียนตั้งชื่อไลน์เป็นชื่อจริง อาจเพื่อความสะดวกในการเช็คชื่อ และจัดระเบียบได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันนักเรียนหลาย ๆ คนก็ไม่สะดวกใจที่จะเปิดเผยชื่อจริง หรือต้องใช้ไลน์ในการติดต่อสื่อสารอื่น ๆ นอกเหนือจากเรื่องเรียน ฟีเจอร์นี้จึงทำให้ผู้ใช้สามารถตั้งชื่อและโปรไฟล์ที่แยกออกจากบัญชีส่วนตัวได้ จัดการห้องเรียนให้เรียบร้อยด้วยระบบแอดมิน อาจารย์ที่สร้างกลุ่ม Open Chat จะเป็นแอดมินหลักเพื่อดูแลความเรียบร้อยภายในห้องแชท เช่นการลบข้อความหรือสมาชิกที่ไม่เหมาะสม ตั้งค่าการเข้าร่วมแชท สร้างหรือลบกลุ่มแชทย่อย ตั้งแต่ผู้ช่วยแอดมิน และสามารถตั้งค่ารูปแบบของห้องแชทได้ถึง 3 รูปแบบ ได้แก่ แบบสาธารณะ Public แบบคัดกรองโดยแอดมิน Approval แบบใส่รหัส PIN Code เข้ากลุ่มที่หลัง แต่ย้อนอ่านแชทได้ ฟีเจอร์นี้เป็นสิ่งที่เหมาะสมมากสำหรับการเรียน เพราะหลายครั้งที่อาจารย์สั่งงาน หรือส่งไฟล์งานที่มอบหมายมา พอไฟล์หมดอายุ นักเรียนที่ดาวน์โหลดไม่ทันก็ไม่สามารถดาวน์โหลดได้ แต่สำหรับ Open Chat นี้ เราสามารถดูและหยิบใช้ข้อมูลต่างๆ บนกลุ่มนั้นย้อนหลังได้สูงสุด 6 เดือน แม้ว่าเพิ่งจะเข้าร่วมกลุ่มหมดปัญหาผู้ที่เข้าร่วมใหม่ และตามข้อมูลไม่ทัน ฟีเจอร์ครบครันใช้ได้เลยในแอป Line ในห้องแชทเราสามารถเลือกแท็บ chat menu ที่มุมขวาบน ที่รวบรวมฟีเจอร์ต่างๆ ในการจัดระเบียบข้อมูลภายในห้องแชทได้อย่างเป็นระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอ โน้ตสำคัญของห้อง กิจกรรม ลิงก์ และไฟล์ที่แชร์ในกลุ่มเป็นต้นทำให้เราสามารถพูดคุยไปพร้อมๆ กับจัดการข้อมูลต่างๆ ในห้องเรียนในเวลาเดียวกันได้ โดยไม่ต้องออกจากหน้าแชท สรุป 5 ฟีเจอร์จุดเด่นที่เราได้เห็นนั้น จะพบว่า Line Open Chat เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ง่าย สะดวกและจัดการได้ทั่วถึง เหมาะมากสำหรับการเรียนการสอนในสถานการณ์ที่จำเป็นต้อง work from home learn from home แบบนี้ นอกจากนี้ยังสามารถไปใช้เป็น community ของโรงเรียนอื่น ๆ ได้นอกจากการเรียนการสอน เช่น ห้องแชทข่าวสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนถึงผู้ปกครองและนักเรียน School Community ห้องรวมผู้บริหารสื่อสารกับหน่วยงานการศึกษา School Principal Community ห้องรวมศิษย์เก่า Alumni Community ห้องสภานักเรียน Student Committee ห้อง chit chat พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวของเหล่านักเรียน Student Community ที่มาอีเมลประชาสัมพันธ์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันครับ เป็นข้อมูลที่ทีมงานวิเคราะห์ โดยอ้างอิงจากข่าว และข้อมูลล่าสุดเท่าที่มีอยู่เท่านั้น หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ